สนับสนุนรายการโดย น้ำพริกสูตรพิเศษจากพาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน มีน้ำพริกหมูกระจก น้ำพริกหมูกระจกหม่าล่า น้ำพริกเบคอน และเราภูมิใจนำเสนอ 2 สูตรใหม่ น้ำพริกคางกุ้ง น้ำพริกเห็ดต้มยำ ทานกับอะไรก็อร่อย อร่อยถูกปาก แซ่บซี้ด ถูกใจยิ่งกว่าเดิม ติดต่อสั่งซื้อได้ที่ inbox เฟซบุ๊ก เนตร ธนัชพงศ์ LINE ID 0824456635 เบอร์โทร 0824456635
พาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน
ชื่อเรื่องว่าสุดใจ
สุดใจ
สุดใจ
ครับ
ฟังไม่ผิดแล้วฮะก็คือสุดใจของพี่ปูพงษ์สิทธิ์นี่แหละ
ครับ
นะ คือเรื่องนี้มันเกิดเมื่อ ถ้านับระยะเวลาณตอนนี้นะ10 กว่าปีแล้ว
ครับ
คือเรื่องนี้มันเกิดกับน้องคนหนึ่งที่ชื่อนนท์อันนี้เขาให้เอ่ยชื่อจริงเลยเพราะว่าทุกวันนี้ก็ยังคุยกันอยู่นะก่อนหน้านั้นที่ไปเล่าเมื่อปี2
ครับ
ปีก่อนเนี่ยก็ยังไม่ได้เอ่ยชื่อจริงเพราะว่ากลัวผลกระทบแต่ตอนเนี้ยเอ่ยชื่อจริงได้แหละ ชื่อน้องนนท์นะ น้องนนท์ก็ เป็นคนประจวบคีรีขันธ์แล้วก็ได้เข้ามาศึกษานะสอบติดมหาลัยในกรุงเทพก็ได้เข้ามาศึกษาอยู่ในกรุงเทพนะฮะ ก็ศึกษา เข้าสถานศึกษาในมหาลัยแล้วก็ได้พบรักกับผู้หญิงคนหนึ่ง ได้พบรักกับผู้หญิงคนหนึ่งแล้วผู้หญิงคนเนี้ยเขาก็ดูรักกันดีอะโน่นนี่นั่นก็คุยกันไปแล้วก็มีแผนที่ว่า
ครับ
ถ้าเรียนจบก็จะแต่งงานกัน นะฮะ
อืมอืม
ก็คบกันมาตลอดระยะเวลาตอนปี3จนมาขึ้นปี4แล้วก็ใกล้จะจบแล้ว ก็ตัดสินใจว่าการที่เข้ามาอยู่ในกรุงเทพเนี่ยการอยู่หอเนี่ยเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะต้องกลับบ้านขับรถกลับบ้านนะน้องนนท์น่ะผู้ชายเนี่ยขับรถกลับบ้านไปที่ประจวบก็ไปหาคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คืนวันอาทิตย์เนี่ยก็จะขับรถกลับกทมเพื่อมาอยู่หอนะเหมือนมาเด็กมหาลัยทั่วไปนะฮะ
ครับ อืม ครับ
ก็หลังจากนั้นก็คบกันกับน้องคนนี้ แล้วก็คบกันแล้วก็มีแผนที่จะแต่งงานกันแล้วก็ทีนี้มันมีวันหยุดอยู่ครั้งหนึ่งที่มันหยุดติดต่อกันก็คือ เสาร์อาทิตย์จันทร์ ก็เลยตัดสินใจว่าจะพาแฟนตัวเองเนี่ยมาเปิดตัวกับคุณพ่อคุณแม่นะฮะซึ่งคุณพ่อคุณแม่ก็ได้เกริ่นกับคุณพ่อคุณแม่แล้วแหละว่ามีแฟนแล้วนะจะมาพามาเปิดตัวคุณพ่อคุณแม่ก็ยินดีนะครับ
ครับ
ระหว่างนั้นน้องนนท์ก็เรียนหนังสือแล้วก็ถึงวันศุกร์ช่วงเย็นๆเนี่ยก็ตัดสินใจว่าจะพาแฟนตัวเองเนี่ย ไปที่ประจวบเพื่อจะไปเปิดตัวนะ
ครับ
ก็ขับรถไปนะฮะการขับรถไปในครั้งนี้ก็ใช้เส้นปกติเนี่ยเส้นพระรามสองเส้นอะไรไปปกตินะ ก็แฟนตัวเองกับตัวน้องนนท์เนี่ยก็คุยกันสนุกสนานคุยกันเรื่องนั้นเรื่องนี้แล้วก็เปิดเพลงฟังไปนะฮะเพลงที่ฟังณขณะนั้นก็จะเป็นเพลงไทยสากลทั่วไปที่นักเรียนวัยรุ่นเขาฟังกันนะ
อืม
พอขับผ่านไปขับไปได้สักพักเนี่ยจนมันจะเข้าเขต จังหวัดประจวบคีรีขันธ์แล้ว
ครับ
ก็คุยกันจบอะไรกันจบก็คุยกันไปเนี่ยระหว่างเพลงที่เปิดเนี่ยอยู่ดีๆเพลงเนี่ย ที่ในสมัยนั้นก็ยังใช้ซีดีอยู่นะฮะ
ครับ
ใช้ซีดีเปิดเพลงอยู่แล้วก็ในซีดีเนี้ย มันไม่มีเพลงเพื่อชีวิต
อืม
อยู่ดีๆเพลงที่เปิดอยู่เนี่ย มันกลายเป็นเพลงสุดใจ ของพี่ปูพงษ์สิทธิ์ขึ้นมานะ
ครับ ครับ
แล้วมันก็เปิดอีกครั้งหนึ่งเป็นเวอร์ชั่นของเบนชลาทิศ
อืม
ซึ่งมันเป็นเรื่องแปลกมากแล้วก็ ทางแฟนของน้องนนท์เขาก็ตกใจแล้วเขาก็บอกเอ้ยอยู่ดีๆเพลงมันเปลี่ยนได้ไง ทั้งที่เปิดซีดีเนี่ยมันไม่มีทางเปลี่ยนแต่ถ้าเกิดเปิดวิทยุหรือใช้บลูทูธนะอาจจะมีไปได้มันเป็นไปได้แต่ตอนนั้นมันไม่มีทางนะฮะ
ใช่ครับ ครับ
ก็ตกใจ ก็ ดันแผ่นออกมา แล้วก็มาดูก็ใส่แผ่นถูกนี่ มันเป็นแผ่นของศิลปินอีกท่านหนึ่งซึ่งฟังกันประจำมันฮิตในตอนนั้นอ่ะก็ยัดแผ่นไปใหม่
อืม ครับ
พอยัดแผ่นไปใหม่ปุ๊บสักพักเนี่ย ก็ปรากฏว่า เพลงเนี่ยมันขึ้นเพลงสุดใจอีกแล้ว
อืม
พอขึ้นเพลงสุดใจครั้งนี้ปรากฏว่าขณะที่ขับกันอยู่ดีๆเนี่ยแล้วก็ชะลอรถลงปรากฏว่าเสียง ด้านหลังของรถเนี่ยล้อรถเนี่ยมันดังเหมือนยางแตกมันดังปั๊บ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 เหมือนยางแตกนะ
ครับ
ก็ตกใจก็เบรกรถ
อืม
พอเบรกรถอ่ะด้านหน้าของ ที่น้องจอดรถเนี่ยเป็นศาลาแห่งหนึ่งซึ่งเป็นศาลารอรถแห่งหนึ่งแล้วกัน
ครับ
ก็ ด้วยความที่ตัวเองเนี่ยมันมืดค่ำแล้วนะประมาณเวลาสัก 2-3 ทุ่มแล้วพอขับจากกรุงเทพมาเนี่ยเลิกเรียนอะไรกว่าจะออกเดินทางก็ประมาณสักทุ่มแล้วมาถึงตรงจุดนั้นนะประมาณสัก 2-3 ทุ่มแหละนะฮะ
ครับ
ก็เจ้านนท์เนี่ยเขาก็บอกว่าเดี๋ยวลงไปดูสักหน่อยว่ารถเกิดอะไรขึ้น ก็นำเอาโทรศัพท์มือถือเนี่ยลงไป
อืม
เอาโทรศัพท์มือถือลงไปแล้วก็ไปส่องดูในสมัยนั้นก็ ทัชสกรีนมันจะเริ่มเข้ามาอะไรประมาณเนี้ยก็ส่องดู
ครับ
ก็ปรากฏสักพักไอ้เจ้านนท์เนี่ยมันรีบวิ่งขึ้นมาบนรถเลย
อืม
ยางไม่รั่วยางไม่รั่วไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ครับ
สักพักไอ้ตัวน้องก็เลยพูดว่า พี่เกิดอะไรขึ้นทำไมพี่ทำหน้าตาแตกตื่นขนาดนั้นเกิดอะไรขึ้นก็เปิดประตูผลักปึ้งไป
อืม
ไหนมันเกิดอะไรขึ้น นะฮะเพราะว่ายางที่แตกเนี่ยมันอยู่ฝั่งซ้ายพอดีแล้วล้อหลังนะฮะ
อืม ครับ
ไอ้น้องคนนี้ก็หยิบโทรศัพท์มือถือแล้วตัวเจ้านนท์เนี่ยก็พยายามจะห้ามแต่ห้ามไม่ได้เหมือนลงไปแล้วอะ
อืม
สักพักหนึ่งก็วิ่งมา แล้วก็ปิดประตูปึ้งพี่ออกรถ สักพักสองคนเนี้ยก็นั่งอยู่ในอาการนิ่งอ่ะ
ครับ
แล้วก็ไม่พูดกันเลยแล้วก็ขับรถออกไป นะขับรถไปได้แป๊บหนึ่งอ่ะเพลงมันก็ขึ้นอีก
เออ
เป็นเพลงสุดใจอีก
ไม่สุดใจ ครับ
ก็ต่างคนก็ต่างอยู่ในมุมตัวผู้หญิงคนนี้ก็อยู่ในมุมมุมหนึ่ง แล้วตัวเจ้านนท์ก็ขับรถไปด้วยการที่แบบไม่มองกระจกหลังไม่มองกับซ้ายขวาเลยขับไปตรงๆระหว่างนั้นก็ขับไปจนถึงบ้านตัวเองนะฮะไปถึงบ้านตัวเองก็คุณพ่อคุณแม่ของ
ครับ
น้องนนท์เนี่ยเขาก็มาต้อนรับอยู่นั่นอยู่นี่นะอะไรแล้วก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็เจ้านนท์เนี่ยก็เลยคุยให้ฟังคุยให้กับพ่อแม่ฟังว่า วันนั้นที่ไปเจอเมื่อกี้เนี่ยที่ไปเจอก็คือ ตอนไอ้น้องนนท์มันลงไปอ่ะ ปรากฏว่ามันเอาไฟฉายส่องไปที่ล้อรถตัวเอง
ครับ
เห็นเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง เกาะรถอยู่
อืม
และเสียงไอ้ที่มันดังปับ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 ก็คือเสียงของคนที่เกาะรถแล้วมันกระแทกอ่ะ
อ๋อตัวกระแทกกับพื้นถนน
ใช่ แล้วน้องนนท์ก็เลยวิ่งกลับเข้ามาบนรถ
โอ้โฮ
นะแล้วก็ปิดประตูแล้วก็
โอ้โฮ
นิ่งไปพักหนึ่งแล้วปรากฏว่าไอ้น้องคนเนี้ยที่เป็นแฟนก็สงสัย เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะอะไรเงี้ยก็แบบทำไมหน้าตาเป็นงั้นไหนไปดูดิก็เปิดประตูไป
ครับ
ก็ปรากฏว่าไปเห็นแบบเดียวกัน
อืม
แต่แบบที่ผู้หญิงเห็นเนี่ยน้องผู้หญิงเห็นก็คือผู้หญิงคนนี้เงยหน้าขึ้นมา แล้วก็ทำตาดุๆด้วย
ครับ
และสักพักหนึ่งสองคนเนี้ยก็เล่าเรื่องให้กับพ่อแม่ฟัง นะพ่อแม่ของ
อืม
นนท์ฟัง พ่อแม่ของนนท์ก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวยังไงสวดมนต์นะทำโน่นทำนี่ให้อะไรให้เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปหาหลวงพ่อ พาไปหาพระ
ครับ
นะฮะ ก็นอนกันไป พอนอนกันไปเนี่ยปรากฏว่า ผู้หญิงเนี่ยฝันน้องผู้หญิงเนี่ยฝันนะฝันว่า มีผู้หญิงคนหนึ่ง หน้าตาขาวเลยเหมือนคนจีนเลย แล้วก็มาชี้หน้าว่า
ครับ
มึงแย่งแฟนกู
อืม
นะฮะ หลังจากนั้นก็สะดุ้งตื่นพอสะดุ้งตื่นก็ไม่นอนแล้วอันนี้ด้วยความกลัวนะ
ครับ
ก็อยู่กันจนเช้าแล้วก็ไปเรียกคุณพ่อคุณแม่มาว่าเกิดเหตุการณ์นี้มีผู้หญิงลักษณะนี้ นะว่า มาชี้หน้าว่ามึงแย่งแฟนกูอะไรกันแล้วแต่นะ ก็พอเช้าขึ้นมาหลังจากบิณฑบาตเสร็จพระบิณฑบาตเสร็จอะไรเสร็จก็พาไปหาพระอาจารย์
อืม
พระอาจารย์เขาก็เลยพูดว่า มีวิญญาณตนหนึ่งซึ่งเป็นผู้หญิง ลักษณะเนี้ย เขาบอกว่าเขาชื่อหมวย เขาตามมา
ครับ
แล้วเขาบอกว่า เจ้าอ่ะไปทำอะไรกับเขาไว้ น่าจะนึกออกหรอก
อืม
พระท่านก็ไม่อยากจะพูดเยอะแต่พูดประมาณนี้
ครับ
ทีนี้ไอ้น้องผู้หญิงเนี่ยก็เลยรู้สึก มันเกิดอะไรขึ้นหมวยนี่คือใครแล้วก็ซักถาม นะเอาซักถามไปซักถามมาก็ ตัวเจ้านนท์ก็ไม่รับสารภาพอ่ะคือแบบก็ไม่ได้พูดอะไรก็หมวยไหนไม่รู้จักใครก็ไม่รู้ตามมาอาจจะเป็นสัมภเวสีข้างทางก็ได้โน่นนี่นั่นก็ได้อะไรก็ว่าไปนะฮะ
ครับ
หลังจากวันนั้นน่ะก็ตัวเองก็ พาแฟนตัวเองเนี่ยไปที่บ้านนะหลังจากรดน้ำมนต์แล้วดื่มน้ำมนต์กินน้ำมนต์อะไรก็ว่ากันไป ก็พาไปถึงบ้านนะฮะพ่อแม่ก็คอยปลอบบอกว่าให้นอนพักนะ ก็ จิตเรายังฟุ้งซ่านอยู่แล้วเมื่อคืนก็ไม่ได้นอนเลยก็นอนหลับพักผ่อนแล้วกัน
ครับ
หลังจากแฟนเจ้านนท์เนี่ยหลับ นะฮะเจ้านนท์เนี่ยก็เลยบอกกับพ่อแม่ว่า ผมเคยมีแฟนอยู่คนหนึ่งพ่อแม่ ชื่อหมวย
อืม
เขาอยู่บริเวณนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงเนี้ย แต่ถ้าคิดไปถึงเมื่อคืนเนี่ยมันคล้ายๆว่าเหมือนถึงบ้านหมวยเลยนะ ที่เกิดเหตุเมื่อคืนเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวยังไงผมจะขับรถไปดูสักทีว่าหมวยอยู่ดีไหม นะฮะ
อืม
หลังจากนั้นก็ขับรถมานะขับรถมานะ ขับรถมาแล้ว ตัวเจ้านนท์เนี่ยก็เล่าให้ฟังว่า หมวยกับเขาเนี่ยคบกันมาตั้งแต่เรียนม.3 อ่ะ เรียนโรงเรียนเดียวกันม.3 ม.4 ประมาณนี้นะ แล้วก็คบกันมาแล้วพอถึงม.6
ครับ
เนี่ยก็ไปสอบมหาลัยแต่ตัวหมวยเองเนี่ยไม่ได้ไปในกรุงเทพเนื่องจากว่าพ่อแม่เนี่ยมีลูกคนเดียว ซึ่งก็จะให้หมวยเนี่ยขายของชำอ่ะช่วยแม่อยู่ที่นี่แหละและให้เรียนมหาลัยในจังหวัดนั้นเลยไม่ต้องมากรุงเทพ
ครับ
ก็ทำให้สองคนเนี่ยแยกกัน
อืม
แยกกันแล้วก็ติดต่อหากันบ้างมาหากันบ้างแล้วก็ไม่ค่อยได้พบเจอกันจนสุดท้ายแล้วเจ้านนท์เนี่ยไปมีแฟน
ครับ
นะเจ้านนท์ก็คิดว่าเป็นการเลิกกันด้วยดีไม่ได้มีอะไรผูกมัดกันอะไรประมาณนี้ สุดท้าย
ครับ
เจ้านนท์เนี่ยก็เดินทางไปหาบ้านหมวยนะแล้วก็ไปถามหาหมวย ก็ไปถามไปคุยไปพูดคุยกับคุณพ่อคุณแม่ คุณพ่อคุณแม่เขาก็เลยพูดว่า เป็นเพื่อนของหมวยเหรอบอกครับเป็นเพื่อนหมวย ถ้าเป็นเพื่อนหมวยเนี่ยรู้จักคนชื่อนนท์ไหม
อืม
นนท์ก็เลยพูดว่า อ๋อ ผมรู้จักครับเป็นเพื่อนผมเองคือไม่กล้าว่าเป็นตัวเองกลัวจะโดนอะไรสักอย่างเพราะถ้าเกิดว่าเป็นพูดเป็นตัวเองเนี่ยเดี๋ยวจะน่าจะมีเรื่องอะไรแน่ๆเลยถึงถามหาคนเนี้ย
ครับ เออ เลี่ยงๆไปก่อน
เลี่ยงๆไปก่อนทีนี้พ่อแม่เขาก็เลยพูดว่าถ้ารู้จักคนชื่อนนท์นะ เอาจดหมายฉบับนี้ไปให้เขาหน่อย เพราะตอนนี้
ครับ
ลูกแม่เสียไปนานแล้ว
อ๋อ
เสียไปปีกว่าแล้ว
ครับ
แล้วเขาเขียนจดหมายฉบับนี้ทิ้งไว้ ซึ่งจดหมายฉบับเนี้ย เขาพิมพ์มาทุกอย่างเลยแล้วมาให้พี่เนตรอ่าน ในวันนั้นน่ะนะ
ครับ
ในเนื้อความจดหมายเขาบอกว่า
ครับ
เราได้สัญญากันไว้ ว่าถ้าเรียนจบม.6 เมื่อไหร่เราจะ ได้ไปเรียนมหาลัยเดียวกันแต่ในเมื่อวันนี้เราไม่ได้อยู่มหาลัยเดียวกัน แต่เราก็ยังรักกันอยู่แล้วสัญญาที่นนท์สัญญาไว้กับเรา เราก็ยังจำเสมอ ไม่เคยลืม แล้วเราก็รอเฝ้ารอว่าเมื่อไหร่นนท์จะทำตามสัญญาก็รอให้นนท์เรียนจบแล้วจะมาขอเรา
อืม
ซึ่งเราก็รอเสมอ
ครับ
แต่เรารู้ข่าวจากเพื่อนเราว่านนท์มีคนอื่นแล้ว
ครับ
ทำให้เราเฝ้ารอมาหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย มันกลายเป็นศูนย์ เพราะฉะนั้นเราจะไปรอนนท์ก่อน
ครับ
แต่อีกภพหนึ่ง
อืม
ซึ่งหมวยเนี่ย วันนั้นเขาสันนิษฐานว่าเป็นการฆ่าตัวตายหรือข้ามถนนไม่พ้นก็ไม่รู้ เสียชีวิตบริเวณที่ศาลาตรงนั้น ด้วยรถชน
ครับ
และที่สำคัญหมวยชอบฟังเพลงสุดใจมาก
ครับ อืม
เป็นคนชอบเพลงสุดใจเป็นพิเศษเลยคือถ้าในบรรดาเพื่อนๆจะรู้กันว่าเพลงเนี้ยมันเป็นเพลงที่มอบให้กับนนท์ ซึ่งเนื้อเพลงเราก็รู้อยู่แล้วเพราะอยากมาหา
ครับ
มาอะไรเนี้ยด้วยความคิดถึงอ่ะ ซึ่งจะเปิดให้นนท์ฟังเวลาที่นนท์มาหา แล้วก็จะใช้เพลงนี้แทนใจกัน กับเพลงสุดใจ
ครับ
เมื่อรู้ดังนั้นนนท์ก็ ก้มลงกราบคุณพ่อคุณแม่ของหมวยแล้วก็บอกว่าผมนี่แหละชื่อนนท์
อืม
แล้วพ่อคุณแม่ก็ร้องไห้แล้วก็บอกว่า สิ่งที่เกิดขึ้นน่ะมันจะผ่านระยะเวลามาแล้วเป็นปีแต่ว่าที่สำคัญหมวยเขาก็ยังรักคนชื่อนนท์อยู่แม่เนี่ยไม่รู้หรอกว่านนท์คือใคร
ครับ
สักพักคุณพ่อคุณแม่เขาก็ดีนะเขาก็เลยไปเปิดห้อง ลูกเขาอะ เชื่อไหมว่ามีรูปที่ถ่ายคู่กัน ในสมัยนั้นก็ยังมีโทรศัพท์ถ่ายได้อยู่เนาะแล้วก็ยังมีรูปตามโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยกิจกรรมต่างๆที่ตอนจบม.6
ครับ
อ่ะ แล้วก็ติดคู่กันเต็มห้องเลย
อืม
แล้วก็มีฉบับจดหมายฉบับนี้ซึ่งเขาก็สันนิษฐานว่าไม่รู้ว่าลูกเขาตั้งใจจะฆ่าตัวตายหรือลูกเขา ประสบอุบัติเหตุ เพราะเขา จะต้องข้ามถนนเส้นนี้อยู่เป็นประจำเนื่องจากจะมีรถที่จอดอยู่อีกฝั่งหนึ่งซึ่งเขาไม่อยากยูเทิร์นกลับมา ก็จะรู้กันว่าจะซื้ออะไรอย่างเงี้ยอย่างก็ซื้อกระทิงแดงซื้อเครื่องดื่มชูกำลังซื้อเป๊ปซี่อะไรเงี้ยก็จะใช้
ครับ อืม
น้องหมวยเนี่ยข้ามถนนไปอีกฝั่งหนึ่งเพื่อจะเอาไปให้ แต่วันนั้นก็มีสินค้าที่จะข้ามไปเหมือนกัน
ครับ
เขาก็เลยไม่รู้ว่าลูกเขาฆ่าตัวตายหรือว่า ลูกเขาประสบอุบัติเหตุ
ครับ
แต่ที่สำคัญจะจดหมายฉบับนี้ มันแทนใจความนั้นได้ว่าไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นน่ะ มันมีความหมายแบบนั้น
ครับ
ซึ่งหลังจากนั้นนนท์ก็ ผ่านไปได้สัก ไม่รู้กี่เดือนน่ะแล้วนนท์ก็กลับมาบวช และที่สำคัญก็ตอนที่จะมาบวชเนี่ยก็มาขอขมากับคุณพ่อคุณแม่ของหมวยด้วย
ครับ
แล้วก็
อืม
ถึงเวลาบวชพอดีน่ะน่าจะถึงเวลาบวชพอดีแล้วก็ได้มาบวช แล้วปัจจุบัน สุดท้ายแล้ว ตัวนนท์กับน้องคนนั้นน่ะที่เป็นแฟนกันก็เลิกกันนะ
ครับคนที่เป็นแฟนใหม่ใช่ไหมครับ
ไม่ได้แต่งงาน ใช่แฟนใหม่ก็ไม่ได้แต่งงานเนื่องด้วยสาเหตุอะไรนนท์ก็ไม่ได้บอกแต่ว่าที่สำคัญนนท์ก็บอกว่า รักครั้งเนี้ยมันทำให้เขาขับรถผ่านตรงนั้นทีไร เขายังคิดถึงเสมอแล้วเขาทำใจไม่ได้ที่จะพาผู้หญิงใครอีกแล้วที่ผ่านตรงนั้นน่ะจุดตรงนั้นน่ะ
อืม
เออนี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่พี่รู้สึกแบบเออมันฟังแล้วมันกินใจเรา ซึ่งเนื้อความจดหมายตอนนั้นเขาพิมพ์มาให้พี่แล้วก็ แบบยาวเลยนะ
ครับ
ซึ่งมันเป็นเนื้อความจดหมายที่ตัดพ้อแล้วก็รู้สึกรักมาก
อืม
แล้วก็ยังรอสัญญาคำนั้นที่ ต่างคนต่างเรียนจบ แต่ละที่อ่ะแล้วจะกลับมาแต่งงานกัน
ครับ
เออประมาณนั้นน้องอาร์ต
โอ้โฮเรื่องเศร้าจังเลยอะ
อืม
เรื่องเกี่ยวกับความรักแล้วต้องจบด้วยความตายเนี่ยผมรู้สึกว่าทำไมมันเศร้าจังเลย
อืม
คือไม่อยากจะคิดถึงคนที่รอเลยอะว่า เขาจะทรมานขนาดไหนในการที่รอคนคนหนึ่งให้กลับมาหา สุดท้ายก็ ต้องเสียชีวิตไป
อืม
อืม
ใช่ใช่ใช่
ฟังเรื่องนี้แล้วหดหู่จัง <chuckles>
นี่ หดหู่ เพราะเนื้อเพลงเนี่ยมันบ่งบอกถึงคนที่
เออ
ที่ห่างกันไปแล้วกลับมาหากันนะเพราะอยากมาหา มาเพื่อจะมาถามไถ่ ว่าเป็นยังไงสบายดีไหมอะไรเงี้ยมันเป็นเนื้อร้องที่
ครับ
ตรงตัวมากอะ ตรงตัวมากกับเพลงนี้ที่จะต้อง
ครับ
นนท์เนี่ยต้องขับรถกลับมาทุกวันศุกร์กลางคืนแล้วก็จะมาแวะ ตรงน้องหมวยเนี่ยน้องหมวยก็ต้องมานั่งตรงศาลา
ครับ
เพื่อรอเพราะว่าแอบคบกันไม่ให้พ่อแม่ทางฝ่ายผู้หญิงรู้เพราะว่าเขาเป็นลูกคนจีนแล้วเขาก็แบบไม่อยากให้ลูกสาวออกเรือนเร็วอ่ะ อ่า
ครับ
ก็จะมาแอบคุยกันตรงนั้นหน่อยนึง แล้วก็จะขับรถเลยไปแล้วก็ไปเข้าบ้านของนนท์แล้วเวลาขากลับที่มันขึ้นกรุงเทพ
อืม
ก็วันอาทิตย์อย่างเงี้ยก็จะขับรถกลับมาหมวยก็จะไปรออีกศาลาหนึ่งอีกฝั่งหนึ่ง
ครับ
ซึ่งเป็นขาขึ้นกรุงเทพ แล้วก็จะแอบคุยกันอะไรประมาณเนี้ยเออ
ครับ อา
คือเนี้ยเนื่องด้วยสัญญาที่นนท์มีต่อกันว่า อยู่กันไปแล้วก็เดี๋ยวเรียนจบจะไปพูดคุยจะไปขอ แต่เนื่องด้วยไปอยู่ในกรุงเทพเนาะมันก็อาจจะได้เจอกับผู้หญิงใหม่แล้วก็ทำให้เรื่องตรงนั้นมัน ไม่ได้เป็นดังหวังอ่ะ อืม
ครับ
เออประมาณนี้ประมาณนี้
เศร้าเลยต้องบอกว่าเรื่องนี้พี่เนตรเนี่ยเคยเล่าไปแล้วนานหรือยังครับพี่เนตร
นานแล้วฮะนานแล้ว เออประมาณสัก2 ปีแล้ว
อืมคือต้องบอกผมยังไม่เคยฟังเรื่องนี้นะแต่พอฟังครั้งแรกแล้วรู้สึก
อืม ครับ
เออหดหู่ไม่อยากให้เกิดแบบนี้กับใครเลยอะอยากจะให้คนที่มีความรักเนี่ยก็สมหวังในความรักทุกคน
อืม
เนาะแต่ก็ในเมื่ออนาคตมันไม่สามารถกำหนดเองได้อะยังไงก็ถ้าผิดหวังก็ต้องสู้ต่อไปเนาะ
อืม
อย่าไปคิดสั้นนะครับ
ใช่ใช่ใช่
เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่กำลังผิดหวังเรื่องความรักอยู่ด้วยนะครับ
ครับผมโอเค
<chuckles>